โอเคครับสวัสดีครับ Rei Sama ครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Vanguard Deardays เหมือนเดิมนะครับผม โอเค ก่อนเราจะเข้าสู่เกมเนี่ย เราจะมาคุยกันสัก สอง เรื่องเนาะ เรื่องแรกคือคอนเทนต์หลังจากนี้ของช่องไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คลิป เพราะว่าผมอะลองนับดูละ ถ้าผมลงคลิป ยี่สิบเอ็ด คลิปอะมันจะไปสุดประมาณวันที่ ยี่สิบแปด มกราซึ่ง Dear Day สองอะมันจะมา สามสิบ มกราใช่ไหมล่ะ พอ Dear Day สอง มาปุ๊บ Dear Day หนึ่งก็จะถูกผมโยนทิ้งไปให้พ้น แล้วเราก็จะเข้าสู่คอนเทนต์ของ Dear Day สอง กัน ส่วนคอนเทนต์หลังจากนี้เนี่ย เราก็จะอาจจะมี Vanguard อยู่เกมนี้อยู่แล้วแหละ ผมยังเหลือคลิปที่ยังไม่ได้ลงพอสมควรของ Vanguard แล้วก็อาจจะมีเกมอื่นแซมบ้าง อาจจะเล่น ที พี จี Card Shop Simulator เพราะช่วงนี้ผมก็ติดอยู่ เพิ่งซื้อมา ก็ซื้อมานานแล้วแหละ แต่แค่ไม่ได้เอามาเล่น ก็เดี๋ยวไว้เจอกัน อ่ะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาดู deck วันนี้กันเลยดีกว่านะครับผม deck ของ Feltyroza ครับ Rondo of Eventide Feltyroza ถ้าเกิดเราทำการ Drive Check และเจอ Ghost Normal Unit เนี่ย สามารถ call ลง rear guard แถวหน้าที่ว่างอยู่ทันที ถ้าเกิด call เสร็จปุ๊บ Counter Blast หนึ่งใบ จากนั้น Feltyroza ได้ Drive เพิ่มหนึ่งครับผม อ่า ได้ Drive เพิ่มแต่เสีย Counter Blast นะ ก็พยายามบริหาร Counter Blast ดีๆนะครับ เพราะว่า deck นี้ผมไม่ได้ใส่ตัวที่สามารถ Counter Charge ได้ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีเนาะ อ่ะ deck Ghost เนี่ยเป็น deck ที่เข้าสับ อืม ขอโทษเสียงลงนิดนึง deck Ghost เนี่ยเป็น deck ที่เขาสามารถเตะตัวเองกลับกองได้อยู่แล้วเนาะ หลังจากเขาตีเสร็จหรือเขาทำอะไรเสร็จ เพราะงั้นเราก็ไม่ต้องห่วงว่าเราจะไม่มีที่ว่างในการเล่นนะครับผม แต่ผมบอกเลยว่า deck เนี้ยตอนนี้เล่นยาก เพราะว่าของมันไม่ค่อยมีอ่ะ อันนี้คือศูนย์หนึ่งล้วนเลยนะ ผมจัดศูนย์หนึ่งล้วนเลย ของไม่ค่อยมี อ่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมดีกว่า
どのデッキにする？
ไป
どのファイターにする？
อ่ะ คู่ต่อสู้เนื่องจากเราไม่มีคนใช้ deck นี้เป็น เอ็น พี ซี เนาะ ขอเจอกับน้องมิกะอีกสักรอบแล้วกันนะจ๊ะ มา
お願いします。必ず勝つ。
โอเคครับ ผมได้เริ่มทีหลัง ขอเปลี่ยนคิแล้วก็เปลี่ยน พี จี ออกแล้วกัน ไม่ค่อยได้ใช้
スタンドアップ、ヴァンガード。
ต้นเกมไม่ได้ใช้อยู่แล้วแหละ พี จี อ่ะ
私のターン、ドロー。ライド。
ส่วนตัวผมนะส่วนตัวผมมองว่าต้นเกมอ่ะ
スキル発動。
พี จี เราไม่ใช้
スペリオルコール。
เพราะว่าต้นเกมอ่ะอยากได้ของเล่นทำของมากกว่า
ターンエン。私のターン、ドロー。
เดี๋ยว อ่ะ โอเค เรามาดูทีละใบดีกว่าครับผม Beautiful Day of Feltyroza ถ้าการ์ดใบนี้ถูก ride ทับเนี่ย สามารถ Soul Blast หนึ่งใบ เอาการ์ดที่ติดเผ่า Ghost จาก drop กลับขึ้นมือนั่นเอง บอกเลยว่าการ์ดใบนี้เป็นการ์ดวนของเผ่า Ghost ที่อยู่ใน drop ดีมากๆ เพราะว่าเราสามารถทิ้งของเล่นได้โดยไม่ลังเลเลยครับผม อ่ะ ทีนี้ตัวต่อไป Joy Graph Ernesta แถวหลัง rear guard ถ้าเกิดมีเผ่า Ghost เนี่ย ถูกเรียกออกมาในช่วง Battle Phase stand ตัวมันเอง บอกเลยว่าตัวนี้เก่งนะ boost เสร็จปุ๊บ เพื่อนถูกเตะกลับเข้ากองปุ๊บ พอเพื่อนมาใหม่จาก skill Vanguard ปุ๊บ stand ตัวเองขึ้นมา Hair Aspiration Helwig ครับผม ถ้าการ์ดใบนี้ถูกเรียกจาก rear ไอ้ทุยถูกเรียกลง rear guard ในช่วง Battle Phase เอาการ์ดใบนี้เข้า soul จากนั้นจั่วหนึ่งใบครับผม เป็นตัวเพิ่มมือให้ผมเลย Selfie Practice Analyst ถ้าหลังการ์ดใบนี้โจมตีเสร็จ ถ้าการ์ดใบนี้โดน boost ด้วยเนี่ย เอาตัวเองเข้า soul เลือก rear guard หนึ่งตัวบวก ห้าพัน ครับผม ก็เล่นคู่ไปได้เลย เอาเออร์เนสตา boost Analyst Analyst เตะตัวเองเข้า soul อาจจะชี้ตัวของเออร์เนสตาก็ได้ หรืออาจจะชี้ rear guard ที่อยู่อีกฝั่งก็ได้แล้วแต่เลย บวก ห้าพัน อาจจะให้ Feltyroza ก็จะเรียกเพื่อนลงมา เออร์เนสตาก็จะ stand อะไรประมาณนี้ Dedicate Serenade เอเลโอเนเล่ ถ้าการ์ดใบนี้โจมตี soul blast สองพลังโจมตีเพิ่ม หมื่นห้าพัน หลังตีเสร็จ เอาตัวเองแปะ top กอง อ่า เป็นไงล่ะ ถ้าเกิดเรามี soul เยอะพอเนี่ย เราก็เล่นได้สองรอบเลยนะบอกเลยว่าเก่งมากๆ อ่ะ ก่อนอื่นผมจะขอทิ้งเป็นพี่สาวคนนี้ก่อนเลย
スキル発動。
จั่วหนึ่งครับ เรามาทำ wave กันหน่อยดีกว่า
コール。
อ่ะ ขอลง rear guard ครับผม อ่า skill นะครับ ถ้าเกิดเรามี Ghost อยู่ช่อง rear guard ได้ พลังโจมตีเพิ่มอีก สองพัน
ヴァンガードにアタック。ノーガドライブチェック。
ก็แค่หมื่นเดียว
クリティカルトリガー。
อ่ะ ได้ critical ก็พีแวนพาวข้ามสวยๆ
クリティカルプラス。パワープラス。
นี่โดนเต็ม
ダメージチェックね。
heal trigger อ่า โอเคครับแต่
ヒールトリガー。
heal ไม่ได้นะ
パワープラス。
แต่ถ้าได้ trigger อีกอันเนี่ยตีไม่ได้
ダメージチェック。
โอเค ยังตีได้อยู่ พองานแล้ว เออร์เนสตาก็ตีต่อเลยครับผมหมื่นแปด
ヴァンガードにアタック。ノーガード。
อีกฝั่งเป็น deck ของไคริจริงๆ
ダメージチェック。
ไคริศูนย์ศูนย์สองมาเก่งนะเก่งมากเลยด้วย
ドロートリガー。パワープラス。
เพราะว่าการมาของเกรดสี่ไคริทำให้เล่นง่ายขึ้นเยอะ
ターンエンド。
แต่ก็ยังไม่เก่งที่สุดนะต้องรออนาคตอีก
私のドロー。
รอตัวจำ
ライ
ride เกรดสี่มา
コール。
จบเรื่องเลยจำ ride ได้
スキルを発動するわ。
เคาน์เตอร์บาร์เรียกเพื่อน
スペリオルクー。コール。コール。
เรียกเพื่อน เรียกเพื่อน มามามา
ヴァンガードにアタック。
ตัวนี้ก็ชอบ ตัวนี้ก็ชอบ
スキルを発動するわ。
ตัวนี้มาศูนย์สองเหมือนกัน Beware Overrating Elene เอ้ย อยากให้เห็นใบนี้ก่อนเลยอะ Beware of Overrating Elene ครับผม ถ้าการใบนี้ boost rear guard เปิด top กอง เรียงอนาคตได้ โคตรชอบ อะไรเรียงอนาคตได้เดี๋ยวโคตรชอบเลย ป้องกัน
ガード。
ใครจะให้ฮิต แม่ บ้าเปล่า
ヴァンガードにアタック。
เข้ามาครับ ไม่กัด
スキル発動。
แวนตี เตะตัวเองกลับ ไอ้ช่วย เตะเรียหนึ่งตัวกลับขึ้นมือ
ノーガード。ドライブチェックね。
อ่ะ เกรดสี่มานู่นแล้ว ไม่ใช่ปัญหา
ダメージチェック。
เราสู้ได้ มั้ง
ヴァンガードにアタック。
อ่ะสอง damage ก็ได้ไม่เป็นไร
ノーガード。
ถือว่าเอาฤกษ์เอาชัย
ダメージチェック。
โอ้ตัวเก่งฉันไปละ
ターンイン。
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราใส่ไว้หลายใบอยู่
私のターン、ドロー。
อ่านี่ไงพูดปุ๊บมาปั๊บเลย นี่น้องสาวคนนี้ครับบอกเลยเก่งมาก Stronger Yearning in the Heart Florencia ถ้ากาเบลงมาช่อง rear guard จากที่ไหนก็ได้นะ แต่ต้องไม่ใช่จากบนมือ จนกว่าจะจบ turn นี้ ถ้าอีกฝั่งจะทำการป้องกันเนี่ย อีกฝั่งจะต้อง call การ์ดมาสองใบนะครับผม ถ้าจากการการโจมตีจากฟลอเรนเซียนะ แต่ขึ้นมือมาไม่สวยเท่าไหร่ เพราะว่าตอนเนี้ยเรายังไม่มีวิธีเตะกลับกอง แต่ว่าเราก็มีอีกวิธีที่เขาจะเอาเขาแปะ top กองให้นั่นเอง เดี๋ยวรอร่างเกรดสองก่อน แต่ตอนเนี้ยเราต้องทิ้งการ์ด ยังไม่อยากทิ้ง Feltyroza นะ เพราะว่าเราเกิดโฟโตนา
ライド。
ทิ้งน้องคนนี้ครับ จากนั้น soul blast ด้วย skill ของเกรดหนึ่ง
スキル発動。
เราจะเอาของเล่นเรากลับมาอย่างไอเนลิส อ่ะถอยมาแถวหลังค่ะ
コール。
อ่ะ ขอเพื่อนมาปึ๊บ
ヴァンガードにアタック。
ทีวันครับ
ノーガドライブチェック。
บอสนิท พี จี
ダメージチェックね。
โอเค ได้คลีไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเก็บข้างเอา
クリティカルトリクリティカルプラス。
เราไม่รีบใช้ skill นะครับ
パワープラス。
ใช้ไม่ได้แล้วแหละ ส่งไม่พอ
リアガードにアタック。
อ่ะเก็บข้างครับ หมื่นแปด
ノーガード。
มาเข้า turn อีกฝั่ง
ターンエンド。スタンドアンドドロー。
พีจีใบหนึ่ง แล้วก็ชิวหมื่นห้าสองใบ
勝負つく。
ชิว
ライド。
ไคลีไม่แรงเท่าไหร่หรอก
コール。スキル発動。スペリオルコール。
ถ้าไม่โมคีอ่ะ อ่า
ヴァンガードにアタック。
คอแล้วได้จั่ว ถือว่าเก่ง ถือว่าเก่ง
スキルを発動するわ。
อ่ะ skill ครับเรียงอนาคต เลือกแปะใต้กองแปลว่าไม่น่าจะมีอะไรปะ หมื่นแปด ผมกาดแล้วกัน แล้วเดี๋ยวผมปล่อยแวนเอา
ガード。
อยากได้ dam เล่นไม่ใช่หรอก deck นี้ต้องใช้ dam เยอะนะ เพราะว่า Feltyroza มาใช้ counter blast เยอะ
ヴァンガードにアタック。
ไคลี่อ่ะเขายังโดดโดดเพื่อนไม่ได้นะ เพราะงั้นแล้วเราจะกาดไปก่อน
ガード。
นะเขาโดดเพื่อนได้จะไปอีกเรื่องหนึ่ง
ヴァンガードにアタック。
อ่ะ มา ปล่อยครับ
スキルを発動するわ。
ชึบชึบเข้ามา
ノードライブチェックね。
คลิ
クリティカルトリガー。
มาเลยสี่
クリティカルプラス。
damage ก็สี่ damage สิ
パワープラス。ドライブチェックね。
อีกใบหนึ่ง โอเค ก็สี่ dam เท่าครับ ไม่อะไรมาก
強さこそ。
มา โอ้โห แสบตา
ダメージチェック。
ฟุ้งฟิ้งเหลือเกิน อ่ะ damage check ครับ
ダメージチェック。
second check ครับ คลิก
クリティカルトリガー。クリティカルプラス。
ทุกอย่างให้ van
パワープラス。
อ่ะ มาเข้า turn
ターンイン。スタンドアンドドロー。
ถ้ามืออย่างเงี้ย ผมอยากทิ้ง Feltyroza นะ เพราะว่าตอนนี้ไม่จำเป็นเท่าไหร่
見せてあげる。
อ่ะ ride เป็นเฟอร์ติโรซ่าครับผม
ライド。
skill ทำงานเราสามารถที่จะเอาการ์ดเนี่ย ที่เป็นเผ่า Ghost แปะ top กองได้เองครับผม จากนั้นเราสามารถเอา Ghost จาก drop ขึ้นมือได้แน่นอนครับ เราจะเอาเป็นตัวนี้แปะ top กอง
スキル発動。
ชึบ แปะเข้าให้ จากนั้นเราก็จะเอาเฮลวิกกลับขึ้นมือมาครับผม ตีตัวนี้กลับก็ได้นะ เพราะว่าชิวหมื่นห้าตัวนี้ก็ติดเผ่า Ghost แต่ไม่เป็นไร เราจะเอา call น้องคนนี้มาด้วย จริงๆอ่ะ เราอ่ะควรจะต่อ boost ด้วยน้องคนนี้ควรจะต่อ boost มากกว่าน้องคนนี้อีก แต่ไม่เป็นไร เรามีตัวต่อ boost จะดีเหรอ จะดีแน่เหรอ ไม่งั้นอ่ะ wave เราจะหาย อืม อ่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
コール。
อ่ะ มาครับ
ヴァンガードにアタック。
ไปก่อนเลย วิ่งหมื่นเจ็ด
ノーガード。リーダー、ダメージチェック。
เราได้ประมาณห้า wave นะรอบนี้ อ่ะ กด skill ครับผม
スキル発動。
แน่นอนครับเราจะโอนให้ตัวนี้นะที่เป็นเออร์เนสตาเพราะเออร์เนสตาเขาลุกได้ไง
パワープラス。ヴァンガードにアタック。
อ่ะวิ่งครับ สองสาม skill ทำงาน ต้องกด ต้องกด ถ้าไม่กดน้องจะไม่โดด
スキル発動。
น้องจะไม่แปะ top กอง
パワープラス。
บวกหมื่นห้าครับ สี่สามเท่า
ガード。
มา สามแปดสี่สามเค แปด top กองครับ
スキル発動。
ตีเสร็จเข้า top กอง
ヴァンガードにアタック。
อ่ะเฟอร์ติโรซ่าครับ เพื่อประกาศ
スキル発動。完全ガード。ドライブチェック。
มา twin ไว้ แน่นอนครับ เราเสร็จไปแล้ว เราก็จะทำการใช้ skill ของเฟอร์ติโรซ่าครับผม
スキル発
อ่ะ มา
ペリオルコール。
superior call ครับ counter blast ไลเพิ่มหนึ่ง
スキル発動。
skill ของเออร์เนสตาครับ ลุก
ドライブチェック。
อีกใบหนึ่งชื่อโกสครับผม แน่นอนครับ skill ของเฟอร์ติโรซ่าก็จะทำงานครับ
スキル発。
แปะ
ペリオルコール。
counter blast life เพิ่มหนึ่ง อ่าจากนั้น skill ครับ
スキル発動。
ถ้าอากาศน้องคนนี้ขอมือสองใบเออร์เนสตาก็ลุกอยู่แล้วแหละ
スキル発動。
ช่างมันเถอะ
ドライブチェック。
อ่ะ ได้อีกสอง life ครับ บอร์ด อันนี้เราไม่กดแล้วนะ call แถวหลังไปไม่มีประโยชน์
ドライブチェック。
เธอด้วย ขึ้นมือมาเถอะ ขอลอง อ่ะ หมื่นสามขอมือสองใบครับ
ヴァンガードにアタック。
ก็ต้องยอมแหละ
スキル発動。完全ガードする。
อ่ะ แล้วทีนี้เราก็จะจบเลนด้วย สองหมื่นสามพัน ฝั่งนู้น ก็เป็นการโจมตีห้า wave
ヴァンガードにアタック。
เนี่ย ศูนย์หนึ่ง ก็ได้ประมาณนี้แหละ ไม่อะไรมาก
ノーガード。リーダー、ダメージチェック。
เฮคาซิตี้
やった。次も負けないから。
ศูนย์หนึ่งก็ได้ประมาณนี้แหละ ถ้าเกิดใครอยากดู full deck ก็
どのファイターにする？どのデッキにする？
คลิปที่แล้วของผมที่ผมลงไป Feltyroza Dead Up ก็คือ full max ของผมละ อ่ะ หลักๆทุกคนก็เห็นตัวละครกันไปเกือบหมดแล้วเนาะ ยกเว้นน้องคนนี้ Head Groupie Marine ถ้าเกิดเรามี Ghost อยู่ช่อง rear guard เนี่ยสามใบหรือมากกว่า จะกลายเป็นตีหมื่นสองและชิวหนึ่งหมื่นทันทีครับผม Fulfill Sweet Angelma ถ้าเกิดอยู่ในช่อง rear guard แถวหลังเนี่ย ถ้าเกิดมีเพื่อนเนี่ยที่เป็นเผ่า ถ้าเกิดมีเพื่อนโดดลงมาตรงช่อง rear guard ระหว่าง Battle Phase Soul Blast สองใบเพื่อจั่วหนึ่งใบ ก็จะมาแย่ง soul กับตัวนี้หน่อย แต่ตัวเติม soul เราค่อนข้างเยอะนะ เรามีเฮลวิกเติม soul ได้ เรามีแอนาลิสเติม soul ได้ ผมก็เลยไม่ได้ห่วงเรื่อง soul ขนาดนั้น ถึงเมื่อกี้ไม่ดูไม่พอเถอะ เพราะว่าเราไม่เล่น combo เยอะ อ่ะ ผมจะใส่เป็น front นะ เพราะว่าเวลาที่ Feltyroza โดดลงมาเรื่อยๆอ่ะ ตัวที่อยู่ในช่อง rear guard สองแถวหน้าก็ได้รับผล front ไปด้วย แต่ว่าถ้าเกิดเราเช็คเจอ front ใบแรกอ่ะ มันจะไม่ค่อยดี ก็อาจจะใส่ดอก็ได้ แล้วแต่คนผมใส่ front แล้วกัน เพราะว่ามันติด Ghost ด้วยแหละ เคยได้ใช้ นี่ก็ Ghost อันนี้ไม่เกี่ยว นี่เราก็หลอด อ่ะ หลักๆก็ประมาณนี้ ศูนย์หนึ่ง ไม่มีอะไรมาก วันนี้ผมอาจจะพูดไม่รู้เรื่อง นิดนึง ง่วง ตอนนี้เวลาที่ผมอัดอะคือเวลาตีสองสี่สิบห้า ตีสองสี่สิบห้าจะตีสามแล้ว ก็ถ้าเกิดสงสัยตรงไหนถามผมใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ถ้าเดี๋ยวตื่นมาเนี่ย เดี๋ยวผมมาตอบอีกทีนึง ผมพูดไม่รู้เรื่องมากๆ โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้กับ Rei Sama ครับ ตอนนี้ก็บ๊ายบาย เอาไว้เจอกันเมื่อราตรีมาเยือน Good night.